โอ้ยสวัสดีพี่น้อง ท้องฟ้ามันสวย เอ้ยบรรยากาศงาม เย็นจะมาลอยกระทงเอา มาให้ปลากิน โอ้ย
เหมือนเมื่อกี้เหรอ จาก แกเป็นคนพม่าแต่เคยอยู่เมืองไทย วันป้าอยากได้รูปเมื่อกี้อะถ่ายให้หน่อย ป้าหันหลังถ่ายแล้วมันไม่ได้สีนี้ รูปกับงามพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวพี่น้องอากาศเย็น อากาศมันเย็นพี่น้องอากาศเย็น อ่ะ อากาศเย็นมากๆเฮ้ย เอาสองคนป้าหลาน สองคนป้าหลานเอา เอากันเข้าไป เฮ้ย พวกเขาก็มาถ่าย มารับ ถ่ายรูป โอ้เขาเอากล้องมาเลยกล้องใหญ่กว่าเราอีก เขาเอาขากล้องมาตั้งเลย
เอากล้องมาเลย รีบเลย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 
<laughs> เขาเอาขากล้องมาเลย
เขาให้เอาขากล้องมาเพอวิวมันงามเห็นไหม
มาตั้งเลย
ขออนุญาตถ่ายเจ้าของก่อนเด้อ
ถ่ายไป
พี่น้องหนาวหลาย
อืม
ไปค่ะตื่นเต้นไปใช่อยู่กับแม่
เนี่ย
อุ้ยตรงนี้แห้งงาม
เออ
เห็นว่าเข้าเจ้าก็มาเห็นว่าพี่น้องเข้าเจ้าก็อยากได้รูปภาพเพื่อกันก็เฮานี่แหละ
สวย มันงามนะ นานทีจะเจอท้องฟ้า
แต่ว่าหันหลัง หันหลังถ่ายเองมันไม่ได้แสงนะ มันคนละแสงคนละสีเลย
อ่ะ โอ้ย
ลมพัดอ่ะ
ลมพัดไม่ติดหรอก
นู่นใต้บันไดสะพาน
ไป
โอ้ยจะมันเล็ก
อันไหนของใครของใครอันไหน
อันไหนก็ได้ ไป
ไป
เขาเล็งพี่น้องเขาเล็ง
มันเย็นเขาหนาวแล้ว
เห็นบ่เขาเจ้าก็ว่าถ่ายรูปน้ำแต่มันงามนี่ดีได้พี่น้อง วิวนั่นนะมองนี่นะเห็นไหม
ตะวันตกดินเนี่ย
ยืนถ่ายแล้วมันไม่ได้สีนี้ถ้าหันหลังถ่ายเองนะสีนี้มันไม่ได้มันเป็นสีอื่น
ตะวัน มันเป็นสีไงอ่ะ
มันจืดไปเลยอ่ะ
อ๋อฮะ เอ้ย โอ้ย
โอ้ยพี่เด็กด้วยว้าย
เป็นหยัง
ตกใจ
ไป
โอ้ยตกใจเอามองนี้ละ
จุดได้ป่ะล่ะ
ไปพุ่นมันกระสิล่มงี้มันสิว่าติด
เอ้ย
นี่นี่นี่ว่าข้างเทิงมันจุด จุดว่าติดก็เป็นพ่อพิธีก็ได้เพราะว่ามันล่ม
มันล่มมันจะติดหรือเปล่าล่ะ
ไฟแช็กของป้าจะน่า